สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้อง บทสดุดี119นะครับ ใน ท่อนที่9วันนี้ท่อนที่9ในตัวอักษร เตทตัวอักษรเตทซึ่งเป็นตัวอักษรฮีบรูนั้นก็เขียนไว้นะครับมาในท่อนนี้ก็ มีเขียนไว้ตั้งแต่ข้อ65ถึงข้อ72เขียนไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่า ข้าแต่พระยาเวห์พระองค์ทรงเอื้ออารีต่อผู้รับใช้พระองค์ตามพระสัญญา โปรดทรงสอนวิจารณญาณและความรู้แก่ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้ามั่นใจในบทบัญญัติของพระองค์ ก่อนได้รับความยากลำบากข้าพเจ้าหลงทางไป บัดนี้ข้าพเจ้ายึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ พระองค์ พระทัยดีและทรงกระทำดีโปรดทรงสอนข้อกำหนดของพระองค์แก่ข้าพเจ้า แม้คนหยิ่งยโสใส่ร้ายข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็รักษาข้อบังคับของพระองค์ สุดจิตใจ จิตใจของเขาเหล่านั้นดื้อด้านไม่รู้สำนึก ส่วนข้าพเจ้าชื่นชมในธรรมบัญญัติของพระองค์ ดีแล้วที่ข้าพเจ้าประสบความทุกข์ยาก จะได้เรียนรู้ข้อกำหนดของพระองค์ ธรรมบัญญัติจากพระโอษฐ์พระองค์ มีค่าสำหรับข้าพเจ้ายิ่งกว่าเงินทอง นับพันแท่ง ครับถ้าเรา ฟังและเราพิจารณาดีๆคำภาวนา ต่อพระเป็นเจ้าของชาวอิสราเอลในตอนนี้นั้น ก็เป็นเรื่องราวของความสำนึก ในความ รักที่พระเจ้า ประทานพระสัญญา ประทานวินิจฉัย และก็ให้คำแนะนำกับพวกเขาโดย ผ่านทางบทบัญญัติต่างๆเขาก็มีจิตสำนึก อย่างนี้ที่จะ ตอบสนองความรักของพระองค์ด้วยการกระทำดี และด้วยการพยายามที่จะ ทำให้ตนเองนั้นไม่ผิดพลาดต่อคำสั่งคำสอนของพระองค์นั่นคือชาวอิสราเอลในสมัย ที่ เจริญชีวิตอยู่ในสมัยโบราณนั้น ในเวลาเดียวกัน เขาก็ ขอบคุณพระองค์ที่เขาประสบความทุกข์ยากลำบากเมื่อเขาทุกข์ยากลำบากนั้นก็จะเป็นโอกาสที่เขาจะได้เรียนรู้ถึง ความรักถึงพระพรถึงพันธสัญญาของพระองค์ที่มีต่อเขาครับพี่น้องนี่เป็น วิถีชีวิตของชาวอิสราเอล ประชากรที่พระเจ้าทรงเลือกสรร เราซึ่งอยู่ในสมัยนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะต้อง ดำเนินชีวิตอย่างนี้เหมือนกันก็คือ ระลึกนึกถึงความรักอันยิ่งใหญ่ที่พระองค์ประทานกับเราในชีวิตของเราดังนั้นเนี่ยจึงเกิดขึ้นนะเวลาที่เรามีความทุกข์ยากลำบากเวลาที่เราเดือดร้อนเราจึงได้รับการสอนรับคำชี้แนะว่าให้เรารู้จักที่จะ โมทนาคุณบอนขอพระเจ้าสำหรับพระพรและพระเมตตาต่างๆเวลาที่อยู่ในความยากลำบากเราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าที่พระองค์ทรงช่วยเหลือพระองค์ประทานพระพรให้เราได้พ้นผ่านปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆในชีวิตในแต่ละวันนั้นไปได้อย่างดีเพราะฉะนั้น ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดในชีวิตนั้น จึง ให้เรารู้จักที่จะมองในลักษณะของการเป็นบทเรียนไหมบทสอนไหม หรือว่าเป็นการเตือน ชีวิตเราเตือนตัวเราเตือนมนุษย์หรือเปล่าในเรื่องต่างๆเราก็มักจะพูดกันนะอย่างตัวอย่างเช่นเวลานี้เนี่ย โลกทั้งโลกกำลังตกอยู่ในความยากลำบากเกี่ยวกับ โรคโควิด -19 โรคร้ายที่ระบาดอยู่เนี่ยนะก็มีคนเจ็บป่วยล้มตายจำนวนมากมาย กระทบกระเทือนในเศรษฐกิจไม่สามารถจะดำเนินชีวิตตามปกติได้แน่นอนเป็นความทุกข์ยากลำบากแต่ในความทุกข์ยากลำบากเหล่านี้เนี่ย เราซึ่งเป็น บุตรของพระเจ้าเราซึ่งมีความเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเรามองอย่างไรนะ พระศาสนจักรก็แนะนำแล้วก็สอนด้วยให้เรามองว่าท่ามกลางความยากลำบากเหล่านี้เนี่ย ให้เรามองเห็น ความรักของพระเจ้าด้วยที่พระองค์จะดูแลคุ้มครองเราที่พระองค์จะ ค่อยๆทำให้ชีวิตของเรานั้นเข้มแข็งขึ้นมั่นคงขึ้นแล้วก็หันกลับมาประพฤติในสิ่งที่ถูกต้องขึ้นมันเป็นไปได้หรือไม่ว่ามนุษย์เราเนี่ยกำลัง หลงทางกำลังทำผิดต่างๆมากมาย ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นโรคระบาดที่เกิดขึ้นนี้ เป็นการเตือนสติเป็นการ เตือนสอนอะไรจากพระเป็นเจ้าหรือไม่นะในประวัติศาสตร์สมัยโบราณนั้น ชาวอิสราเอลก็มักจะได้รับการ เตือนการสอนหรือการทำโทษอย่างนี้เสมอถ้าหากว่าเขาหลงผิดไปถ้าเกิดเขาก็ทำผิดไปนะครับแล้วมันเป็นเช่นนี้หรือไม่สำหรับเราในยุคนี้นะครับก็ ต้องพิจารณาและต้องรำพึงภาวนาในทุกๆวันนะครับเพราะฉะนั้นขอพี่น้องเข้มแข็งแล้วก็มั่นใจว่าในความรักของพระเจ้านั้นเราจะเจริญชีวิตอย่างดีและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์และกับเพื่อนพี่น้องของเราในโลกนี้ครับ ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ